พ่อสายครับ
เออหวัดดีหมอรวย
มื้อนี้ก็มาตามพ่อสายนะ เป็นเลขคำนวณนะครับ งวดก่อนเพิ่นให้วิ่ง 6 เลยพี่น้องนะครับ เลขออก 63 นะครับ พ่อสายให้ 67 กับ 60 นะครับ เขาเลขวิ่งเนาะพ่อนะ
เออ ก็
แต่ว่า
บ่ได้เงินดอกเลขวิ่ง
เออ เลขหลักบ่เข้าเนาะนะครับ แต่วิ่งเราก็เข้าคือเก่านะครับ สำหรับพ่อสายเลขวิ่งเราก็แม่นอยู่เด้นะครับ
บ่ให้กลับพุ่นแล้วเนาะ หกอย่างไหม
ส่วนใหญ่บ่ค่อยหลุดปานใดได้เลขวิ่งพ่อสายคือกันเนาะ
เออ
ส่วนใหญ่ก็บ่ค่อยหลุดนะครับ เลขวิ่ง
เออ มันก็เข้ามาว่างวดก่อนก็วิ่ง 5 เนาะ
เข้าคือกัน
ก็ออก 5 54
เออ คือถือว่าเข้าดีกันในเลขวิ่งพ่อสาย
เออ บ่เข้าบนก็เข้าล่างเนาะ
บ่เป็นรองเพื่อกันเนาะ
เออ บ่ผิดแต่ว่าบ่เป็นเงิน แต่ว่าบ่เป็นรอง แต่ว่าบ่เป็นเงินว่ามัน
นะครับ หมายถึงว่าเลขวิ่งแล้วเขาดีนะครับ
เออ
แต่ว่า
จับตัวใส่บ่ถืกว่ะ
พี่น้องมักนำลาวก็หาตัวใส่ เพิ่นมักหางว่านี่แม่นบ่พ่อ
ถอนตัว
พ่อสายคือว่าวิ่ง 5 ติ
วิ่ง 5 เมืองเกิ้ง
บนล่างบ่
ใช่แล้ว
นะ เฮาก็ตามต่อเลยพี่น้องเอ้ยนะครับ สำหรับทางพ่อสายนะครับ เป็นได้พอไปหาปลาซิวหาบ่ช่วง
อากาศบดเย็นเย็นบ่ไปไปหรอกหมอ
มันหนาวบ่
เออ มันหนาว
อ๋อ
บ่กล้าเหยียบน้ำ <laughs> บ่ได้มุดดอกแหปลาซิว แต่ว่าเย็นขาวะ
เย็นขาเนาะ
เออ หวานห้าวเลย แต่ว่าไปก็ได้อยู่ แต่ว่าเย็น
มันฮ้อนต้องไปแต่ไปแล้ว
เออ
มันต้องไปได้โดนบ่
เออ ไปได้โดน คนบ่ทันได้หิวปลาซิวปานใดดอก บ่ได้กินหมดเมื่อวานเมื่อก่อน
มันต้อง ปลาซิวนั่นมันน่ากินดูนะ
เออ
มันต้องเว้นจักอาทิตย์
เออ คันได้กินเทื่อนึงเรา
ขายส้นนี่ เมื่อไหร่ขายส้นไหม
ถูกต้อง
เดี๋ยวขายส้นเก่า
เออ ขายส้นเก่าเขาจะเปิด
เออ ปลาซิวมันบ่แม่นได้กิน แซ่บขึ้นอย่างว่าเนาะ
เออ อย่างว่าก็กิน
สองมื้อซ้อนกันอยู่
เออ
นะครับ ก็สิมาเว้ากับพ่อสายเลยละ เรื่องแนวทางพ่อสายแล้ว พ่อสายว่ากะให้วิ่ง 6 มันก็เข้าอยู่งวดก่อนเอา 6 แล้ว แต่ว่าเลขหลักบ่เข้า เลขจับคู่บ่ให้เนาะพ่อเนาะ
เออ
บ่เข้าเนาะครับ พ่อสายลาวก็ว่าแบ่งปันคือเก่าล่ะ เอฟซีซื้อนำก็มัก มักนำก็ซื้อ
มักนำก็ซื้อ บ่มักก็ซื้อนำผู้อื่น
ซื้อนำผู้อื่น
เออ ซื้อนำอาจารย์อื่น
ครับ พ่อสายนี่ เขาบ่เข้าให้คือเก่า
ให้คือเก่า
นะครับ คนมันมักเนาะเนาะ
เออ มักจ้ะ มักจนเล่นทุกงวด ปล่อยทุกงวดพุ้นแล้ว ถืกบ่ถืกบ่รู้ เพราะว่าใจมันมัก
น้อยนะ เขาคักอยู่เด้ ของพ่อสายดูถูกไว้
ใช้วิจารณญาณในการรับชมเอาตัดสินใจเอาเอง
นะครับ
พี่น้องเอฟซีเนาะ
คือเลขพ่อสาย
มันบังคับกันบ่ได้แนวหมู่นี่
ครับ เขาบ่เข้าหมอรวยก็บ่ได้ว่า เพราะว่าพ่อสายนี่ ลาวให้แล้วๆเลย สองตัวส่ำนั้น
ก็ส่ำนั้น
ให้บ่หลายคือหมู่
เออ ก็บ่คนวิเศษดอก ก็ไทบ้านธรรมดาล่ะ เออ ก็
แต่ว่าก็พอเฮ็ดเป็นเนาะพ่อเนาะ คำนวณเนาะ
บอกหลายตัวหลายก็บ่แม่น มันเลยมาสังเกตเบิ่งเลขมันออกอย่างละตัวเดียวเท่านั้นแต่ละงวด เทิงออกแล้วเขาบ่ออกอีกนอกจากงวดต่อไปเนี่ยเขาสิบ่อยากบอกหลายตัว
ครับ พ่อสายลาวให้เทื่อละส่ำนี้หลาย เทื่อละสองคู่ส่วนใหญ่นะครับ บ่ให้หลาย
ผิดได้ถืกได้คือว่าหั่นล่ะ หลุดได้เข้าได้ เออ พิจารณาเอา
พิจารณาเอาเนาะ สำหรับแนวทางของพ่อสายเด้อนะครับ แนวเพิ่นก็ให้เทื่อละสองคู่นะครับ เข้าบ่เข้าเฮาก็มาตามเพิ่นคือเก่านำเข้าแล้ว ให้บ่ลงให้ก็บ่จักได้ว่าเขาแม่นเนาะพ่อ
เอ้ย บ่จักเด้
เออ เขาลงไว้ที่
จักเอฟซีเขาเจ้าสิติดตามผู้ใดแล้ว เจ้าสิซื้อนำอาจารย์ใดแน่แล้ว มันหลายอาจารย์ เจ้าว่าอาจารย์แม่ญิง เจ้าว่าอาจารย์ผู้ชาย แม่นั่นพ่อนี่
แต่ว่า ผู้มักพ่อสายเขาก็เบิ่งนำตลอดเด้
แม่น
บางทีเขาก็ไปซื้อลอตเตอรี่ เขาก็เข้าจังซี่แหม
เออ เออ
เลยพ่อสายเขาลอตเตอรี่ดี
เออ จังว่าก็ดีใจนี่เอฟซีล่ะ คันผู้ใดได้ก็ตัวงวดนี้จังว่าแก้
แก้มือนะพ่อเนาะ
แก้มือให้ แก้มือให้ตัวเองและพี่น้องเอฟซีล่ะ
พ่อสายวิ่ง 5 บ่
หมดเท่านั้น
วิ่ง 5 บนล่างเนาะ
ถูกต้อง มักจังซี่ก็วาง
จับคู่ให้ตัวใดล่ะพ่อ
นั่นละ 59 เมืองเกื้องล้วน
59
ตัวเน้น วงไว้เลย
เดี๋ยววง 59 เลยเนาะพ่อเนาะ
เออ 35 เป็นตัวกันด้วยซื่อไหม แต่ว่า 35 ก็บ่ประมาทได้ ออกวันอังคารวันแข็งซ้ำนะ 1 วันอังคารนี่ 1 เมษายน ครับผม เขียนว่ากันก็รู้แล้ว
เอาพ่อสายมาเน้น 59 เด้อนะครับ พี่น้องเอฟซีนะครับ หมารวยก็ตามให้ด่วนๆ เด้อนะครับ สำหรับแนวทางพ่อสาย พ่อสายนี่เล่า
อย่าลืมบนล่างซั่น
นะครับ สำหรับพ่อสายนะครับเนาะ เอาเบิ่งตัวเลขพี่น้องนะครับ พ่อสายวิ่ง 5 เด้อนะครับ แจ้งๆ นะครับ เน้น 59 ให้วงพร้อมกันว่า ส่วน 35 เป็นตัวกันเด้อนะครับ ประเด็นมาในทางพ่อสาย เลขพ่อสายนะครับ งวดนี้เลขงามเด้อ เลขลาวนะครับ น่าสนใจอยู่นะครับ เลข 59 กับ 35 เป็นเลขเน้นของเพิ่น หมารวยก็มาตามให้นะครับ คลิปแรกของเราในวันนี้เนาะนะครับ เลขพ่อสายนี่ส่วนใหญ่บ่ค่อยเปลี่ยนเลยนะครับ แม่นบ่พ่อ
เหมือนเดิม
บ่ค่อยเปลี่ยนเนาะนะครับ
ถืกคือถืก ผิดคือผิดไปเลย บ่มีคำนวณอีก นอกจากออกอีก จังสิคำนวณ
ต้องสิคำนวณเนาะพ่อ
เออ
โอ้ ถือว่าคนจริงเลย
คำนวณเป็นไปหลายมันยังไล่ไปหน้า
ไล่ไปหน้าเลย
เอ้ย มันหลายสูตร หลายวิธี หลาย
เออ เอาของเอาเดียวเลย
เอาเดียวเลย อันใดที่ว่ามั่นใจเจ้าของล่ะ
มั่นใจของนะพ่อเนาะนะครับ มี
ถืกบ่ถืกก็ว่าอีกเรื่องหนึ่ง เพราะว่าเฮามักจังซี่ ก็ลงช่องไปจังซี่ล่ะ
เอฟซีมักก็ซื้อนำเนาะพ่อเนาะ
โอ้ย ก็แค่นั้นเอง
ครับ ให้โชคให้หมานนำพ่อสายเด้อนะครับ
เงินใครเงินมัน ไม่ได้บังคับ
มักซื้อเลย
เออ
<laughs> ไอ้น้ำเขาก็ขึ้นฮอดพ่อสายอยู่ดิ
เออ
งวดพ่อสาย
พี่น้องเอฟซีฮะ
งวดพ่อสายถืก 61 นะ มาแต่วันเนี่ย
ดีใจเนาะ
เอ้ย ว่าดี
โอ้ มันนั่งว่าตอนอย่างเนาะ หมอรวยเนาะ โอ้ เลข
ม่วนได้คลิปนั้นเนาะ คลิปพ่อสายมาแต่วันเนี่ยไหม
เลขซับซ้อนนี่ดีว่าเลขไหม
ครับผม
โอ้ เลขซับซ้อนมัน
ก็ถือว่าแนวทางพ่อสายเนาะ น่าสนใจวันนี้นะครับ มักนำอยู่พ่อสายมันเป็นเลขงาม ผู้มักติด 5 กะ นี่แหละ 35
มาดูซะเหลือเกิน เว้นทีละงวดสิมาอีก ว่าหันบ่มา เอา 6 มาใส่บัดนี้ บัดนี้ก็คือมัก 5 แล้ว แต่ว่ามัน เขาสิว่านำเฮาบ่ แต่ว่าก็แล้วแต่
ส่วนใหญ่พ่อสาย เลขวิ่งเนี่ยคำนวณนานวะ
เออ
คำนวณได้แล้วเขาก็ต้องหาคู่ใส่ให้
เออ
บ่มีฝันเกี่ยวเลยบ่
บ่ได้ฝันเกี่ยวเด้
เด้ บ่มีว่า บ่มีฝันว่าฝันนั่นฝันนี่บ่มีบ่
บ่
บ่มีเนาะ
เออ ออกปุ๊บ คิดปั๊บ ถืกบ่ถืกก็ว่าอีกเรื่องหนึ่ง
เออ
ก็สิซอกแซกจักหน่อย เลขมัน
ครับ
เร้นลับจักหน่อยอยู่ มันซับซ้อนหลายอย่าง จับจุดยาก ใช้วิจารณญาณในการเบิ่งเอา
เอาพี่น้องผู้ใดมัก
มักตัวใดชอบตัวใดก็ตัดสินใจเอาเอง
ครับ ผู้ใดมักวิ่ง 5 เด้อนะครับ พ่อสายให้ 5 มาเด้อนะครับ งวดนี้ เลขวิ่งเราเข้าเกือบซุงวดด้วยกัน บ่ค่อยหลุดเด้ เลขวิ่งพ่อสายนะครับ ผู้ใดมักเลขวิ่งนี่ก็พ่อสายกับผู้หนึ่งอยู่นะครับ ที่หมอรวยชอบมาเนาะ มักจะเข้าเลขวิ่งพ่อสายดีเด้นะครับ ให้ผู้ใดมี 5 ในใจ เอาตัวใดมาใส่ เอามาใส่เลย กับ 5 พ่อสายเนาะ พ่อสายงวดนี้ก็ให้ 59 นะครับ กับ 35 นะครับ เป็นเลข
คิดว่า
ของเพิ่นนะครับ
5 มาแท้ละงวด
มัก 5 แท้เลยพ่อ
มั่นใจอยู่
โอ้ มั่นใจเติบเนาะนะครับ เอาพี่น้องเพิ่นมั่นใจเติบเด้อนะครับ ผู้ใดมัก 59 35 เลขวิ่ง 5 เด้อครับ ให้โชคให้หมานนำพ่อสายในงวดนี้ หมอรวยไว้ตามให้แล้วนะครับ เป็นคลิปแรกของพ่อสายในงวดนี้ ให้เฮงๆ ปังๆ เด้อครับเด้อนะครับ ผู้ใด
หาซื้อลอตเตอรี่โลด
หาซื้อลอตเตอรี่แล้วพ่อเนาะ
เออ คันพี่น้องเอฟซีผู้ใดเงินหลาย ซื้อถิ่มไว้ซื้อแล้วเนาะ มันก็บ่แน่
ครับผม เอา แดดฮ้อนได้ไปหาปลาซิวแล้วพ่อเนาะ
เออ
โอ้ย
โอ้ อันเดี๋ยวปิ้งปลา
ไปใช่แล้วพ่อ
บ่ไปใช่แล้ว
โอ้ ย่านปลาใหม่บ่ ปิ้งปลาบ่
ปิ้งปลาให้หลาน
เป็นตาแซ่บอยู่ดอก ปิ้งปลา หมอปลา พ่อสายติ๊กบ่
ปลาแลกเขา
บ่ ปลาแลกเขาบ่
เพิ่นมาแลกเขา เพิ่นก็ทั้งเปล่าทั้งบ้าน
ทั้งเปล่าบ่
นู่นเกี่ยวใต้
พี่น้องบ่
เออ พี่น้อง วิเป็นมาปีละเทื่อ เพิ่นบ่มีเขา
โอ้ เพิ่น
น้ำท่วมนา
น้ำท่วม มันเป็นนาถูกน้ำท่วมเนาะ
เขาเจ้าเลยทำการประมงขาย
หาปลามาสู่
ขายพี่น้อง กลางดัง
ปลาแดกน้ำบ่มีบ่
บ่
บ่มีปลาแดก บ่พอได้ปลาแดกเด้
เพิ่นเอาจับปลาดำมาให้ปลาทุกคน
เอาสำหรับพี่น้อง ขอบคุณพ่อสายหลายที่แบ่งปันในทางดี พี่น้องเอฟซีนะครับ พ่อสาย สวัสดีครับ
โชคดีปังๆ ทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ย